สวัสดีครับ ชื่อเล่นของผมชื่อธันวาครับ
สวัสดีครับผมชื่อสปายครับ สวัสดีค่ะหนูชื่อดับมิวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อออมสินค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเนยค่ะ โครงการการศึกษา
เพื่อต่อต้าน
การใช้ยาเสพติด
ในเด็กนักเรียน
นะครับ ทำไมนะครับเด็กแดต้องกล้าแสดงออกนะครับในสิ่งที่ดีที่ถูกที่ควร นะครับ นะครับรักตัวเองไหม รักครอบครัวไหม รักโรงเรียนของเราไหม รักประเทศไทยไหม
ขอขอบคุณพันตำรวจเอกโกสิทธิ์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนาศักดิ์ ร้อยตำรวจเอก พัฒนากลิ่นบัว คุณครูตำรวจแด
สัญญาได้ไหม เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ พี่ๆได้อบรมจบแล้วค่ะ
ไปดูพี่ๆรับเกียรติบัตรได้เลยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
รักโรงเรียนของเราไหม รักประเทศไทยไหม เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับ เอาคำขวัญยาเสพติดปีนี้ว่ายังไงครับโอ้ ไม่เป็นไรนะลูกนะก็คือสาระสำคัญก็คือเราอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรนะ เคส13เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ ครับผม แล้วจะให้รับรางวัลสัญญาได้ไหมได้ไหม เอาดังๆหนึ่งสัญญาได้ไหม เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะ โอเคนะครับวันนี้นะครับก็ได้เวลา นะครับ สมควรแล้วนะครับพวกเราจะได้รับ ประกาศนียบัตร นักเรียนแด ตอนนี้พวกเราเป็นเด็กแดเด็กแด เด็กดีนะลูกนะจำไว้นะเด็กแดคือเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ เป็นสีแก่โรงเรียนนะลูกจำไว้นะ เด็กแดเด็กดีเป็นสีแก่โรงเรียนนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะ เข้าสู่พิธีการ
น่ารักทุกคนนะคะค่ะในวันนี้ก็เป็น วันดีอีกวันหนึ่งนะคะของพวกเรา โรงเรียนบ้านเขาทะลุและก็เป็นนักเรียนชั้นป .5/1 กับ 5/2 ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะได้ร่วมโครงการนี้อีกต่อไปหวังว่าในปีต่อไปก็คงจะมีโครงการดีๆแบบนี้อีกต่อไปนะคะขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะขอขอบคุณค่ะ
พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย